โรงเรียนบ้านคำพิมูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม เปิดทำการสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายคันชิต โชติจำลอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำพิมูล อัตลักษณ์ของโรงเรียน นวัตวิถี สร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น และเอกลักษณ์ โรงเรียนแห่งการเรียนรู้สู่ความพอเพียง จากการศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านคำพิมูล มีประเด็นสำคัญ สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนขาดรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่งผลให้ครูผู้สอนขาดความชัดเจนในทิศทางและเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน สอง ด้านครูผู้สอน ปัจจุบันกำลังก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ครูขาดความรู้ในการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้ทันกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขาดการนิเทศติดตาม และขาดการมีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ สาม ด้านนักเรียน นักเรียนมีพื้นฐานความรู้ที่แตกต่างกัน ทำให้ขาดทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา และนักเรียนบางคนมาจากครอบครัวที่ขาดความพร้อม ขาดความเอาใจใส่ของครอบครัว และที่สำคัญ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่าเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด สี่ ด้านชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ปกครองให้ความสำคัญกับการศึกษาน้อยหรืออยู่ในระดับที่ต่ำ เนื่องจากผู้ปกครองมีรายได้ที่น้อย ส่วนใหญ่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด ส่งผลให้ขาดความเอาใจใส่ในเรื่องการเรียนของนักเรียน ทอดทิ้งนักเรียนให้อยู่กับญาติผู้ใหญ่ จากการศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านคำพิมูลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวนำไปสู่นวัตกรรมทางการศึกษาเรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้รูปแบบการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model Plus เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดความชัดเจนในเป้าหมายร่วมกัน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนิเทศติดตาม ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ซึ่งมีกรอบการดำเนินงานในการพัฒนานวัตกรรมดังนี้ การเตรียมข้อมูลและปัจจัยที่เกี่ยวข้อง Input ดำเนินการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ ศึกษาเอกสารหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสำรวจสภาพบริบทปัจจุบัน ปัญหา โอกาส และความต้องการของการพัฒนาการศึกษา กระบวนการดำเนินงาน Process จากการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล และปัจจัยที่เกี่ยวข้องของโรงเรียนบ้านคำพิมูล นำมาสู่กระบวนการหรือการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวางแผนออกแบบนวัตกรรม แผน เป็นการวางแผนและการออกแบบนวัตกรรม และการดำเนินกิจกรรมตามสภาพปัญหาและความต้องการให้เหมาะสมกับความพร้อมและบริบทของโรงเรียน ขั้นที่ สอง การดำเนินงาน ดู โรงเรียนบ้านคำพิมูลได้ดำเนินงานตามนวัตกรรมการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model Plus โดยกำหนดกรอบการพัฒนางานเพื่อให้เกิดความชัดเจน และสามารถปฏิบัติได้ ดังนี้ K Knowledge Management คือการบริหารจัดการพัฒนาความรู้ ทักษะการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และความรู้ในการจัดการเรียนรู้ P Plan of Participation คือการวางแผน การออกแบบ พัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน ในการให้คำแนะนำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการนิเทศภายในของสถานศึกษา Professional Teacher คือการเป็นครูมืออาชีพในการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี Product คือผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model และ Public Relation and Service คือการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ขยายผลการดำเนินงานตามแนวทางการบริหารและการจัดการสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายทางวิชาการ และการบริการสังคมในด้านต่างๆ M Man คือการบริหารจัดการบุคลากรทางการศึกษา ในการบริหารจัดการสถานศึกษางาน สี่ ฝ่าย รวมถึงการวางแผนอัตรากำลังในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การสอนตรงรายวิชา และการสอนตรงความสามารถ Money คือการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณให้มีความเหมาะสม เพียงพอต่อการบริหารและการจัดการสถานศึกษา มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ Material คือการคำนึงถึงห้องเรียน อาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก และปัจจัยสนับสนุนต่างๆ ให้เพียงพอต่อการใช้งาน และพร้อมใช้งานในการสนับสนุนด้านต่างๆ และ Management การบริหารจัดการงานสี่ฝ่ายให้มีความคล่องตัว รวดเร็ว และสามารถนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานได้ และมีความโปร่งใสในการดำเนินงาน หลังจากดำเนินการใช้นวัตกรรม ขั้นตอนที่ สาม การประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และผลการใช้นวัตกรรม เช็ค ขั้นตอนที่ สี่ การนำผลการประเมินมาพิจารณาและวิเคราะห์ว่าควรมีการปรับปรุงหรือไม่ Action ซึ่งในการวิเคราะห์ผลการประเมินต้องคำนึงถึงเป้าหมายของสถานศึกษา ผลผลิต Output ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านคำพิมูลตามวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านคำพิมูลมีนวัตกรรมการบริหารและการจัดการสถานศึกษา สู่การบริหารและการจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้การบริหารและการจัดการสถานศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model Plus สอง นักเรียนมีความรู้ ทักษะความสามารถ ในการดำรงชีวิตตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีผลการทดสอบระดับชาติเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา สาม ครูสามารถออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ภายใต้กิจกรรม หนึ่ง ครู หนึ่ง นวัตกรรม ที่สอดคล้องกับความสามารถของนักเรียน และสอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี และ สี่ ผลการศึกษาความพึงพอใจของชุมชน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ต่อการบริหารและการจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้รูปแบบการบริหารและการจัดการศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model Plus อยู่ในระดับมากที่สุด ผลลัพธ์ Outcome โรงเรียนบ้านคำพิมูลมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ Quality School และพัฒนาครูผู้สอนให้มีคุณภาพ Quality Teacher ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ Quality Student จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้รูปแบบการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model Plus ที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคำพิมูลมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านคำพิมูลได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศ เป็นสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย เป็นสถานศึกษาที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา เค พี เอ็ม Model ที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สปท โอเบก อวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยมส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจุดเด่นที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนบ้านคำพิมูลพัฒนานวัตกรรม จนประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ ก็เพราะว่ามีการกำหนดกรอบนวัตกรรมการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตาม เค พี เอ็ม Model Plus ที่ชัดเจน และได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน